แล้วรู้แล้วเราเรียนหมอเนี่ยผู้การอย่างนี้
ไม่รอดใช่ไหม
กลัวมันหิวก็เดินไปเอาข้าวที่เราซื้อมาเออนั่งหลังตรงอย่าโน้มอันนี้อันนี้เหมือนเหมือนเอามือปัดออก
ไม่ได้ใช้
เหมือนเอามือปัดออกละเมอละเมอ
เรานั่ง
มา
เราก็หืมอยู่นิ่งๆสิพี่จะเช็ดตัวให้
อยู่นิ่ง พี่ใช้ตัว
ไม่เอา
ไม่เอาไอ้มาอย่ากวนดิ
วายุ
เนี่ยดึงหายไปป้าบใช่
อ่า
วายุ พี่
ยัง
เนี่ยมันจะมันจะมีเนี่ยแล้วดึงไปก่อนปะ
มันจะมันจะเรียกพี่ปาก่อนไม่ใช่เหรอ
ดึงปุ๊บเราหันกลับไปเราหันกลับไปมอง
เรียกอะไรของพี่ปา
มองหน้านิ่งปุ๊บน้ำตาคลอ
เช็ดน้ำตาใช้นิ้วโป้งเช็ดน้ำตาเออมือซ้ายมันบังพอเช็ดน้ำตาเสร็จดูธนูพูดต่อวายุดูให้ดีๆว่าพี่เป็นใคร
เขาต้องกอดกัน
อ่าแป๊บหนึ่งโดนถ้าอย่างนี้พี่ขอไม่ใช่ไม่ใช่พอพอดุลหมุนมาเนี่ยให้ให้ดุลแท็กตัวหลอกนี้ด้วย
งั้นมึงขยับหรอก
เออเยอะไปพ่อ
ไหนเราเคยสัญญากันไม่ใช่หรอ
ว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ว่าเราว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปอ่ะ แล้วนี่มาแล้วนี่พี่มาทิ้งผม
พี่คิดว่าจะจบแค่นั้นจริงเหรอ แล้วความรู้สึกผมล่ะ
แล้วนี่พี่มาทิ้งผม แล้วมันจะจบแค่นั้นจริงๆหรอ
พี่น้ำยา
แล้วแล้วความรู้สึกผมอ่ะ
ที่ที่เขาบีบมาว่าให้มองว่าเป็นปารวีเลย
อ่าได้
อ่าเล่นถ้าเล่นตามที่เขาบีบไป
ผมผมก็คือ
อ่าได้
อ่า
ผมก็คือหน้าหันตรงแล้วก็
อ่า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 ครับครับ
มองมองตาเขาตลอดใช่ไหมครับ
เพราะว่าตอนแรกอ่ะผมมาคุย
ตื่น ตื่นจากฝันอืม
ผมมาคุยอย่างนี้ตลอดเลยแบบลืมตาเขาบอกให้ลืมตาไง
อ่า
ถ้าแบบเสร็จปุ๊บ พี่ธนู
ไม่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 ถ้า
อย่างเงี้ยไง
ถ้าเอางี้เราไม่รู้เขาคิดยังไงแต่ถ้าเป็นเรานะก็คือลืมตาไปตอนตอนก่อนเราก็ลืมตาอยู่ถูกป่ะแต่พอเราเริ่มมาหอมอันนี้ต่อจากกอดเสร็จเราเราเริ่มมาหอมพอเราหอมเนี่ยเราเราก็มีความสุขเราตาตาเริ่มหลับได้พอไปใกล้ๆแล้วจะโดนแล้วก็เฮ้ยคนละรสน้ำลายเออ
ของปาลวีเมื่อกี้ อ่า
ดีๆแล้วสมาธิดีเราเสียเวลามาเยอะแล้วเลยพร้อม action
อ่า พี่อย่าทิ้งผมไปอีกนะ พี่คงไม่รู้หรอกว่าตอนที่ผมอยู่คนเดียว เหงาแค่ไหนอะ ไหนเราเคยสัญญากันไม่ใช่หรอ ว่าจะดูแลกันตลอดไป แล้วทำไมวันนี้พี่มาทิ้งผม แบบนั้น
พี่คิดว่าทิ้งกันแล้วจะจบแค่นั้นจริงๆเหรอแล้วความรู้สึกผมล่ะพร้อมนะ and action.
พี่คิดว่าทิ้งกันแล้ว มันจะจบแค่นั้นจริงๆหรอ แล้วความรู้สึกของผมล่ะ